สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดครอบครัวสั่งกระดาษชำระผิด 2,300 ม้วนพอใช้นาน 12 ปีแต่สุดท้ายกลับได้ค่าเล่าเรียนลูกแทนสื่อต่างประเทศเปิดเผยเรื่องราวของครอบครัวในรัฐควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลียซึ่งเขามีกระดาษชำระเหลือเฟือหลังจากสั่งซื้อทางออนไลน์แล้วเกิดสั่งผิดพลาดโดยการสั่งกระดาษชำระชนิด 48 ม้วนจำนวน 48 กล่องแทนที่จะสั่ง 48 ม้วน 1 กล่องตามที่พวกเขาสั่งซื้อเป็นประจำคุณแม่เฮดี้เจเนสกี้จากเมืองทูบูบาทางใต้ของรัฐควีนส์แลนด์ได้รับกระดาษชำระทั้งสิ้น 2,304 ม้วนและถูกคิดเงินเป็นจำนวน 3,264 ดอลลาร์ออสเตรเลียหรือประมาณ 66,900 บาทแทนที่จะเสียเงินเพียง 68 ดอลลาร์ออสเตรเลียหรือประมาณ 1,394 บาทซึ่งพวกเขาเองก็ไม่ได้สังเกตในตอนนั้นจนกระทั่งมีกระดาษชำระวางเต็ม 2 พาเลทที่ถูกนำมาส่งถึงประตูหน้าบ้านในอีกไม่กี่วันต่อมาคุณแม่เฮดี้กล่าวด้วยจำนวนกระดาษชำระขนาดนี้ครอบครัวของพวกเขาประกอบด้วยพ่อแม่ลูกและลูกสาวอีก3คนสามารถใช้ได้นานถึง 12 ปีเลยทีเดียวอุบัติเหตุในการสั่งซื้อผิดพลาดครั้งนี้เกิดขึ้นในต้นเดือนกุมภาพันธ์ประมาณ2สัปดาห์ก่อนที่ความหวาดกลัวไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในหมู่ชาวออสเตรเลียจะเกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เรียกว่าการซื้อด้วยความตื่นตระหนกหรือ Panic Buying เกิดขึ้นในหลายรัฐและอีกหลายประเทศคุณแม่เฮดี้ผู้สั่งซื้อกระดาษชำระกล่าวว่าเธอบอกกับบุตรสาวทั้ง3คนของเธอว่าหากพวกเธอยังคงเก็บกระดาษชำระไว้เมื่อถึงวันที่ลูกๆแต่งงานกระดาษชำระเหล่านี้จะถูกนำมาเป็นเครื่องตกแต่งในการจัดงานแน่ๆเธอกล่าวว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาเธอได้สั่งซื้อกระดาษชำระขนาดกล่อง 48 ม้วนในทุกๆ 12 สัปดาห์แต่หลังจากคริสต์มาสเป็นต้นมาเธอได้ตัดสินใจเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีคุณภาพดีและลงทะเบียนเป็นสมาชิกใหม่กับบริษัทใหม่เมื่อเธอขอซื้อจำนวนสินค้าและเขียนเลข 48 โดยคิดว่าเธอต้องการกระดาษชำระ1กล่องบรรจุ 48 ม้วนอีก 2-3 วันต่อมาเธอได้รับอีเมลตอบกลับว่าสินค้ากำลังเดินทางมาถึงมือผู้รับโดยในวันจันทร์ที่ผ่านมามีรถส่งของมาเคาะประตูหน้าบ้านแจ้งว่ามีกระดาษชำระ2พาเลทสำหรับเธอทำให้เธอตกใจมากคุณแม่เฮดี้ได้ไปตรวจสอบบัญชีการจ่ายบัตรเครดิตและข้อมูลการสั่งซื้อเพื่อหาความผิดพลาดจึงพบว่าเป็นความผิดพลาดของเธอด้วยการสั่งซื้อกระดาษชำระ 48 กล่องแทนที่จะเป็น 1 กล่อง 48 ม้วนเธอกล่าวว่าบัตรเครดิตของเธอถูกตัดเงินไป 3,264 ดอลลาร์ออสเตรเลียในวันรุ่งขึ้นของวันที่สั่งซื้อซึ่งเธอไม่มีโอกาสรู้ตัวเพราะเธอมักจะตรวจสอบบัญชีบัตรเครดิตในทุกๆ 2 สัปดาห์ส่วนสามีคริสเจเนสกี้กล่าวว่าตอนนั้นเขาคิดว่าเวรแท้ๆและต่อมาในต้นเดือนมีนาคมกระดาษชำระได้กลายเป็นข่าวพาดหัวใหญ่ทั่วประเทศถึงการขาดแคลนอย่างหนักหลังจากประชาชนพากันกักตุนกระดาษชำระอันเนื่องมาจากความตื่นกลัวเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ระบาดอย่างก้าวกระโดด ทางด้านบริษัทผู้ขายกระดาษชำระให้คุณแม่เฮดี้หลังจากทราบเรื่องได้เสนอที่จะรับคืนกระดาษชำระที่ไม่ต้องการคืนแต่ถึงตอนนี้พวกเขามีแผนอื่นด้วยการขายกระดาษชำระที่เกินความจำเป็นออกไปเพื่อนำเงินมาสนับสนุนค่าใช้จ่ายกิจกรรมโรงเรียนของลูกสาวเช่นค่าใช้จ่ายในการไปแคมป์และไปทัศนศึกษาที่นครซิดนีย์และกรุงแคนเบอร์ราสื่อต่างประเทศไม่ได้บอกชัดเจนว่าครอบครัวนี้เสนอขายกระดาษชำระในราคากล่องละเท่าใดแต่เชื่อว่าเป็นการขายในราคาเท่าทุนหรือไม่ก็ทำกำไรเล็กน้อยเท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจากไลเกอร์ขอบคุณค่ะ